ขั้นตอนในการปฏิบัติธรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำอิริยาบถย่อย อิริยาบถย่อยหมายถึงเป็นอากัปกิริยาเคลื่อนไหว ซึ่งเกิดร่วมกับการยืนเดินนั่งนอนนั่นเอง เวลาที่เราทำอิริยาบถย่อยนั้น ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมา จนถึงหลับสนิทเราต้องพยายามทำตลอดเวลา ในตอนนี้อาตมาจะสาธิตการดื่มน้ำ ในตอนทำอิริยาบถย่อยว่า เราต้องทำช้าๆอย่างไร เหยียดหนอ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  เหยียดหนอเหยียดหนอ เหยียดหนอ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  ขึ้นหนอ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  คูหนอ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 แต่ละระยะขอให้บริกรรมอย่างน้อย5 ครั้ง ขึ้นหนอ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  ดูดหนอกลืนหนอ หลังจากนั้นจึงลงหนอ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  เหยียดหนอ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  ลงหนอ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  หนอหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอคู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 หนอ ลงหนอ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  คำบริกรรมที่ใช้มาก ในขณะทำอิริยาบถย่อยมี4อย่างก็คือขึ้นหนอลงหนอเหยียดหนอคู่หนอ ขึ้นหนอใช้ในกรณีที่เรายกมือขึ้นมา หรือว่า ลุกขึ้น ก็บริกรรมว่าขึ้นหนอเวลาวางมือลงหรือว่าย่อตัวลงก็บริกรรมว่าลงหนอเวลาที่เราเหยียดมือออกไปเหยียดหนอเหยียดหนอ เหมือนกับคำภาษาอังกฤษว่า stretching เวลาที่เราคู่เข้ามาคู่หนอคู่หนอเหมือนกับคำอังกฤษว่า bending เวลาที่เราเหยียดออกไปก็เหมือนกันเหยียดหนอเหยียดหนอคู่หนอคู่หนอแม้กระทั่งการเหยียดนิ้วก็บริกรรมว่าเหยียดหนอเหยียดหนอเหยียดหนอคู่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 หนอ คู่หนอคู่หนอคู่หนอลงหนอลงหนอลงหนอเวลาที่เราย่อตัวลงอาจกำหนดลงหนอลงหนอลงหนอ หรือเหยียดหรือคู่หนอคู่หนอก็ได้ เวลา ขึ้นมาก็ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอหรือเหยียดหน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 อก็ได้ ส่วนเรื่องของความฟุ้งซ่านนั้น นักปฏิบัติมักคิดว่าเรากำหนดไม่ทันแล้วก็มักปล่อยไป ซึ่งความจริงแล้วความฟุ้งซ่านนั้นเป็น หนึ่งในอารมณ์ปัจจุบันที่เราต้องกำหนดรู้ เป็นอารมณ์ของจิตตานุปัสสนา หากว่าเราสามารถกำหนดรู้ความฟุ้งซ่านได้ทันท่วงที ความฟุ้งซ่านก็จะไม่ใช่นิวรณ์ที่รบกวนการปฏิบัติธรรม และ สิ่งใดก็ตามที่ทำได้ยาก ถ้าเราสามารถทำได้ สิ่งนั้นจะทำให้เรามีความก้าวหน้า ในการปฏิบัติเร็วมากกว่าเดิมเสียอีก เวลาที่กำหนดความฟุ้งซ่านนั้น ขอให้กำหนดเร็วๆ บริกรรมว่าคิดหนอ คิดหนอ พยายามตะครุบความฟุ้งซ่านให้ทันท่วงที วิธีกำหนดความฟุ้งซ่านนั้น ก็มีหลายอย่างด้วยกัน อย่างแรกที่สำคัญก็คือ ภาษาไทยของเราเป็นภาษาที่มีประธานนำหน้า จะเห็นได้ว่าเวลาที่เรา คิดถึงใครหรือว่าเรื่องอะไร จะมีชื่อคนหรือชื่อสถานที่ปรากฏออกมาก่อนว่าเป็นนายเป็นนางเป็นคุณหรือเป็นโยมเป็นต้น ขอให้กำหนดรู้ทันทีว่าคิดหนอคิดหนอ ก็จะทำให้เราได้ตัดเรื่องได้เร็วขึ้น ประการที่สองก็คือ ขณะกำหนดความฟุ้งซ่านนั้นพยายามหลับตากำหนด อย่าลืมตาไปด้วยกำหนดความฟุ้งซ่านไปด้วย และประการที่สามหากว่า ในความฟุ้งซ่านนั้นมี ลักษณะของความโลภหรือความโกรธความห่วงความกังวลขึ้นมาขอให้กำหนด ตามสภาวะว่าโลภหนอหรือชอบหนอโกรธหนอหรือห่วงหนอ อย่างเช่นถ้าเราคิดถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ชอบใจ อยากทานสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้กำหนดโลภหนอหรือชอบหนอ หากคิดถึงคนหรือเรื่องราวที่เราไม่ชอบก็กำหนดว่าโกรธหนอหรือหากว่าคิดถึงเรื่องที่เราห่วง หน้าที่การงานก็กำหนดว่าห่วงหนอห่วงหนอเป็นต้น เมื่อเรากำหนดได้ตรงสภาวะเช่นนี้ความฟุ้งซ่านก็จะหายไป เวลาที่เราคิดฟุ้งซ่านนั้นจิตของเรารับเอาสมมุติบัญญัติก็คือเรื่องราวเป็นอารมณ์ แต่เวลาที่เราเจริญสติและระลึกรู้เท่าทัน ความฟุ้งซ่านที่เพิ่งดับไปนั้น จิตของเราได้ รับรู้ถึงความฟุ้งซ่านที่เพิ่งดับไปเป็นหลักสำคัญ ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะ กังวล หรือว่ากลัวว่าจะฟุ้งซ่านขอให้พยายามกำหนดมันไป ความฟุ้งซ่านนั้นเกิดจากจิตของเราเอง บางท่านกล่าวว่า โยมอยากจะอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา ไม่อยากคิดฟุ้งซ่านเลย แต่ความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นมาเอง อาตมาก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นทำไม โยมจึงอยากจะคิดให้จบเรื่อง ซึ่งความจริงแล้วความฟุ้งซ่านนั้นเกิดจากฉันทะของเรา ที่อยากจะคิดให้จบเรื่องเอง เวลาที่ฟุ้งซ่านขึ้นมานั้น ตอนแรกให้กำหนดคิดหนอคิดหนอ หรือฟุ้งหนอฟุ้งหนอก่อน ต่อเมื่อเรากำหนดแล้วมันหายไป ถ้าเดินหรือว่านั่งต่อไปแล้ว ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาอีก เพราะว่าเรายังคิดไม่จบเรื่อง ในขณะนั้นขอให้กำหนดว่าอยากคิดหนอหนึ่งครั้ง ก็คือกำหนดฉันทะที่ต้องการจะคิด เพียงหนึ่งครั้งว่าอยากคิดหนอ แล้วความฟุ้งซ่านนั้นก็จะหายไปได้โดยง่าย เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมได้เจริญสติ ด้วยการระลึกรู้เท่าทัน สภาวะธรรมปัจจุบัน โดยมีความละเอียดถี่ถ้วนในการกำหนดรู้เช่นนี้ พยายามเดินจงกรมนั่งกรรมฐานทำอิริยาบถย่อยกำหนดความฟุ้งซ่านได้อย่างต่อเนื่อง เช่นนี้ตามที่กล่าวมาแล้ว สติสมาธิปัญญาของเราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราประสบความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมได้อย่างรวดเร็ว